ในเรื่องของเอาเราสัส้นๆว่าการยกกากการตั้งกากนะครับเราทําด้วยกันร่วมกันทํานะครับทั้งภาครัฐเองนะครับภาคประชาชนเองก็อยากจะให้เราได้ตั้งกาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับการทําอะไรนานๆอาจจะมีการล้างกันบ้างนนกากจะตกลงมาบ้าง แต่ที่คัญก็คือทุปปกป้าส่วนเรานะครับจะต้องให้กำลังใจนะคสู้เชงนหม่นะครับ เราเราก็าช่วงนี้เองนะครับเชียงใหม่นะครับเราบรรยากาศตอนนี้นะครับทุกอำเภอนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ดึงดูดในแต่ละอำเภอแ,กแตกต่างกันไปนะครับเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนในการเข้าใช้บริการในสถานที่ต่างๆนะครับนอกจากนั้นในระดับพื้นที่เนี่ยระดับของสพเภอศูนย์บริการเขาเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีความพร้อมในการที่จะดูแล ด้านสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอาการแพร่ระบาดของโรคโควิด1 9นะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราถือว่าโดยข้อมูลทางการแพทย์แล้วเราไม่มีการแพร่ระบาดและไม่มีสัญญาณใดที่จะบอกว่าจะมีการแพร่ระบาดทุกปีนะครับก็มีมาเยอะแต่อย่างไรก็ตามปีนี้นะครับเราก็ได้แจ้งให้ทราบถึงการที่ต้องปฏิบัติตาม มาตรฐานของสบคนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการแพร่ระบาดนะครับ,บ,รบเรามีมาตรการาต่างๆควบคู่กับการทํากิจกรรมนะครับการตัดกิจกรรมที่ที่มันอาจจะนําไปสึ่งความเสี่ยงออกนะครับก็หวังว่าพี่น้องนะครับก็จะามามาร่วมง,งานได้อย่างปกติแต่ท้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องก็จะต้องมีการวางแผนสาหรับตัวเองนะครับเพราะว่าเราจะมีกระบวนการ ตรวจวัดคัดกรองที่แน่นอนท่านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมาด้วยนะครับถ้าถ้าไม่มีก็ท่านอาจเสียโอกาสในวัน,น,นวันนั้นและต้องมาวันใหม่นะครับในส่วนของอพี่น้องในงานต่างด้าวก็เช่นกันนะครับท่านเองก็ต้องมีการรับรองนะครับจากนายจ้างหรือผู้ที่ท่านทํานักอยู่นะครับว่าในห่วง15วันเราเผื่อให้อีกวันหนึ่งในห่วงปลอดภัยตามหลักการแพทย์14วันเราให้ เพิ่อมอีกวันหนึ่งว่าท่านไม่ได้ออกจากพื้นที่จังหวัดเชียง,งใหม่ไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเชิงที่ไหนนะครับหรือถ้าท่านต้องการความมั่นใจมากกว่านั้นนะครับท่านไปใช้บริการทางการแพทย์นะครับซึ่งมีการตรวจเชิงลึกไอ้โทษตรวจเชิงรุกนะครับให้บริการอยู่ทุกโรงพยาบาลเนี่ยที่ได,ได้ได้แจ้งให้ทราบนะครับหรือจุดบริการโดยรถโควิดพระราชทานนะครับที่ เปิดให้บริการตามจุดต่างๆนะครับเรามีอยู่สองคันล้วก็ใช้รถตรวจโควิด hmm. ประธาทองคันท่าขัมมาใช้ประโยชน์ mm hmm. เพื่อการนี้อย่างเต็มที่นะครับค่ะแล้วอย่างเงี้ยประชาชนทั่วไปที่กังวลเองไม่ได้ไปพื้นที่เสียย่ยงเนี้ยค่ะอยากจะไปตรวจโควิด hmm. อย่างเงี้ยสามารถตรวจได้ฟรีเลยไหมคะตรวจได้ฟรีนะครับตรวจได้ฟรี mm hmm. นอกจากนั้นนะครับ mm hmm. เพื่ออำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับ mm hmm. ทาง ทีมงานของท่านในแพทย์สาธุกเนี่ยก็ได้ทำแอปพลิเคชันเชียงใหม่ชนะนะครับ C M แล้วก็ D AP, แล้วก็ C H A N A ท่านเข้าไปแล้วก็เอาข้อมูลของท่านอาศัยไปในระบบเนี่ยก็จะบอกว่าเออท่านมีความปลอดภัยท่านจะเปต้องพบแพทย์ดูวอะไรมก็จะตอบให้ซึ่งตรงนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือการดูแลสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยทีมงานของท่านนแพทย์สาธุกนะครับ ค่ะสำหรับงานฤด,ดูหนาวค่ะสมมุติว่าถ้ามันมีกรณีที่มีผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงงานฤด,ดูหนาวตอนนี้ทางจังหวัดได้มีมาตรการในการเตรียมการรับมือกับอันนี้ไหมคะตรงนี้เนี่ยเรามีการติดตามสถานการณ์เป็นรายวันอยู่แล้วนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเราก็จะต้องปรับนะครับจำเป็นจะต้องปรับถ้าจำเป็นถ้าบอกว่ามันต้องเลิกก็ต้องเลิกนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราไม่อยากให้ความวิตกกังวลนะครับทําให้ เราใช้ชีวิตยอย่างไม่มีความสุขนะครับขอเรียนว่าทีมทีมงานโรคติดต่อจังหวัดซึ่งทางด้านเทคนิคน,นะครับโดยท่านนแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมีการประมวลผลทุกวันนะครับเราอาจจะไม่ทราบนะครับแต่การทํางานของทีมงานเนี่ยเขาดูทุกวันดูข้อมูลดูอะไรทั้งหลายนะรเราจะไม่ให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นในพื้นที่เราใช่ไหมขอเรียนอย่างนี้ในกระบวนการการตรวจสอบบุคคลตามไทม์ไลน์นะครับโดยกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายทั้ง คนเชียงใหม่เองหรือผู้ใช้รายง,งานต่างด้าวก็มีข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าไม่ไม่ปรากฏผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งตรงนี้นยะผนวกกับสิ่งที่ทางจังหวัดได้ดําเนินการนะครับเชิงบุรนาการกับทุกภาคส่วนในการที่จะดูแลนะครับให้มีการปฏิบัติ ของสถานที่ต่างๆหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตนให้เป็นไปตามมาตรฐานของสอบคก็ทําเรียงต่อเนื่องมาโดยตลอดและโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับก็ได้มีการขอเขาให้พวกเราทั้งหลายได้มีการยกระดับสิ่งที่เป็นข้อมูลยืนยันนะครับทางการแพทย์สิ่งที่เป็นผลของการปฏิบัติงานของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงการปฏิบัติตนของพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่สามารถยืนยันได้ว่าเราเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับจากการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้นะครับเราก็จะย,ยกระดับและทําอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นกล้าพูดได้ว่ามาเชียงใหม่นะครับปลอดภัยนะครับไม่มความปลอดภัยจากความเสี่ยงทั้งหลายนะครับ